Everybody นะครับ แล้วก็เป็นแสดงในล็อบบี้ด้วยนะครับ คือยิงยังไงก็ โกงกว่าชาวบ้านเขาแน่นอนนะครับ ก็ เอาละครับผมนะสำหรับใครนะครับที่อยากได้เพชรหรือว่าบัตรกันหน้าต่างๆฝากกดไลค์คลิปนี้และกดแชร์คลิปนี้ครบ สามหมื่น subscribe ผมมีแจกรางวัลอีกแน่นอนนะครับ แล้วไปเจอคลิปกันต่อได้เลย
เว็บไซต์ iPlay บริการเติมเกมออนไลน์ จำหน่ายบัตรเติมเกมและ ไอ ดี เกม บริการเติมเงินมือถือทุกค่าย สะดวกรวดเร็วปลอดภัย ง่ายด้วยระบบอัตโนมัติ นึกถึงเกม นึกถึง ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเพลย์ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช เท่านั้น
เอาเลยครับผมนะก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับคลิปนี้เนี่ยอยู่กับผมนะครับกับรายการ God Gamer C นะครับแล้วก็เอ่อตอนนี้เนี่ยผมจะมาอัปเดตกิจกรรมล่าสุดเลยเป็นส่วนด้าน เอ็ม พี สี่สิบ นะครับหรือว่า เอ็ม พี สี่สิบ เป็นส่วนด้าน skin นี้เป็น skin คลับบลานะครับก็จะเป็น skin มหากราบความแลสายแลแลไม่เลิกแลไม่หยุดแลไม่หย่อนต้องอันนี้เลยนะครับสำหรับเออเป็นเขาเรียกเป็นอะไรนะเขาเรียกเป็นเอ่อ เอ็ม พี สี่สิบ นะครับแล้วผมจะพูดอะไรของผมอ่ะเออนะครับพูดมั่วซั่วนะครับโอเคนะครับแล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยมีกิจกรรมนะครับที่มัน ท่าทางนะครับเป็นแบบสายมาใหม่นะครับสายแลสายลำพูนนะครับก็เป็นมหัศจรรย์จริงๆนะครับโอเคนะครับแต่จะพูดอะไรก็พูดนะจริงๆนะโอเคสายฟรีทุกคนมา login กันด้วยนะวันนี้นะครับ ยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวลืมไปนะครับนี่ปล็อกเป้ง อ๋ออ๋อ วันพรุ่งนี้น่าจะรีประมาณ ตีสามนะครับผมไม่แน่ใจนะหรือตีสอง อันนี้เป็นแคนนะครับ อ่าไม่มีอะไรมากนะครับ เอ้ย บัตรสร้างห้องว่ะผมเปิดไมค์แป๊บ เอ้ยอัดคลิปอยู่นะครับตอนนี้นะครับได้บัตรสร้างห้องด้วยนะคนดูนี่
จะแดก
โอ้โหแคนคุณภาพจริงๆแต่เบนพูดดิ
อิ่มแล้วคุณ ฮะ
อัดอยู่
กรอก
แต่เบนไม่พูด
กรอบอะไรคุณต้องกิน ผมไม่กิน
โอเคคนดูเบนเขาไม่พูดครับก็ต่อเลยละกันนะครับเขาไปกับโนบินะครับท่านโนบิ เอ็กซ์ ทู เฮ้ยไม่มี เอ็กซ์ ทู โอเคนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมา เออในกิจกรรมนะครับ มันคล้ายๆกันเลยนะแต่ละนัดอะไรเนี่ยเป็นกิจกรรมตัวนี้ มั่วซั่วนะครับ Lucky Royale <laughs> นะครับโอเคนะครับอยู่ใน Lucky Royale นะครับ มันหมุนละ นี่ อืม บอกให้ว่ามันแรงจริงๆนี่ นี่นะครับก็จะเป็นสลับ เอ็ม พี สี่สิบ โอ้โห เท่ไปเท่จัดนะครับ คือจริงๆนะกิจกรรมนี้ถ้าใครไม่ไม่ไม่ซื้อเนี่ยผมว่าพลาดนะครับสำหรับไอ้เจ้ากิจกรรมตัวนี้เพราะว่าเป็นเซตต่างๆภายในเกมเนี่ยคือเป็น เอ็ม พี ตัวนี้นะครับคอปปรานะครับ skin เป็นสีแดงด้วยเพราะว่าเป็นแบบพวกโมเดลมีโมเดลมีเอฟเฟกต์ปะทะนะครับเอฟเฟกต์เสียงยิงเอฟเฟกต์สังหารท่าทางพิเศษแถบชื่อสังหารอัปเกรดสถานะนะครับปลดเกรดอลิบดี้นะครับแล้วก็เป็นแสดงในล็อบบี้ด้วยนะครับคือยิงยังไงก็ โกงกว่าชาวบ้านเขาแน่นอนนะครับก็ถือว่าเป็น skin ที่ มหา rare นะครับก็อยู่ในตอนนี้ก็เป็น skin ที่เอ่อถือว่าอยู่ใน เกณฑ์ที่โกงนะครับเพราะว่า skin นี้ก็เทียบเทียบกับอันไหนนะผมไปดูแป๊บหนึ่งนะครับมันอัตราการยิงหรือว่าอะไรนะผม เออ damage สองอัตราการยิงหนึ่งนะครับไปดูแป๊บว่ามันมีไหนมีไหมนะครับในนี้แต่ถ้าใครไม่มีงบนะครับผมก็แนะนำอย่าไปสุ่มนะครับว่าเออมันก็ มีมีบ้างไม่มีบ้างนะในนี้นะครับ เอ็ม พี สี่สิบ นะครับ หาก่อนนะคนดู อ่าอันนี้มันเป็นอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่เปล่า อ๋อนี่ได้เป็นสองระยะหนึ่งนะครับแต่นั้นอัตราการยิงด้วยนะครับถือว่าโกง เออเกือบไปนะเนี่ย ยังงอคนดู หรือว่ามันไม่มีหรือว่ามันเพิ่งออกมาใหม่เลย มีส่วนนะ ผมว่าน่าจะออกใหม่เลยอันนั้นคือไม่มี stack เหมือนกันเลยนะครับโอเคนะครับกิจกรรมเจ้าตัวนี้นะครับอยู่ใน Lucky Royale นะครับหมุนครั้งแรกนะครับเก้าเพชรนะครับเดี๋ยวจะมาอ่านรายละเอียดกิจกรรมเก้าเพชรยี่สิบเก้าเพชรสี่สิบเก้าเพชรเก้าสิบเก้าเพชรหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรที่เราสุ่มเนี่ยมันก็จะลุ้นรับรางวัลของ rare สาย rare จริงๆนะครับของไอเทมเมื่อเราเอ่อของรางวัลใหญ่เนี่ย เออเขาก็จะสามารถและ reset เลยเนี่ยอีกครั้งตอนเปลี่ยนตู้นะครับก็เหลือเวลาอีกยี่สิบหกวันยาวๆทุกคน ก็เดี๋ยวผมจัดแน่นอนนะครับกิจกรรมตัวนี้ทุกคนผมไม่ได้เติมจริงๆนะครับเติมไม่ทันนะครับผมไปเล่น จี ที เอ แล้วก็มาเติมอันนี้ให้ดูเลยนะครับว่าเป็นกิจกรรมประมาณนี้แล้วก็มี คือเป็นแบบของ rare ผมจะเลือกของสองชิ้นที่ผมไม่ต้องการนะครับ โอเคนะครับผมแนะนำสองชิ้นนี้ไม่ต้องการเพราะว่านี้เป็นโทเค็นเขียวอสรพิษนะครับโอเคตอนนี้ผมก็มีเกือบหมดแล้วนะนะครับเหลือเฉพาะไอ้ตัวเนี้ยนะครับ นี่ผมเหลือเจ้าตัวนี้แค่อย่างเดียวนะครับเพราะว่ามันเป็น skin ที่มหากาพย์ความ rare นะครับ นี่ เออ ครับ นี่นะครับ ก็ถือว่ามัน ก็โกงนะครับแล้วก็ดีนะครับเพราะว่ามันเป็น skin ที่มาอันที่สามแล้วสำหรับ skin ปืนนะครับที่มันเป็นแบบของ rare แต่อันนี้เป็นสำหรับสายฟรีนะครับได้เหมือนกันนะครับเป็นอัปเกรดอาวุธสีแดงที่เป็นแบบคอปบ้านะครับครั้งนี้ได้เป็นลายมังกรอันนี้เป็นปลาฉลามครั้งนี้ คอปบ้าลายงูนะครับต่อไปผมน่าจะมีลายช้างลายสิงโตนะครับเนี่ยเหลือสองช่องมาดีนะครับโอ้โหนะครับโอเคนะครับลืมบอกไปเลยกิจกรรมเจ้าตัวนี้นะครับหมดเพียงนะครับ หนึ่ง พันห้าร้อยแปดสิบสอง เพชรนะครับ เท่าเดิมนะครับ ก็เท่าเดิมแน่นอนนะครับทุกคน แล้วก็สามารถการันตีได้แน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง เพชรสำหรับคนที่เกลือมากๆ โอเคนะครับไว้เจอคลิปหน้าสวัสดีครับผม คลิปนี้ไม่เติมต้องขอโทษด้วยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง เพชรนะครับ ไปเติมกันด้วย คลิปนี้ไปนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเว็บแนะนำนะครับ เป็นส่วนนั้นเว็บเว็บสุ่มเพชรคุ้มๆนะครับ นั่นก็คือเว็บ iPay นั่นเองนะครับ เป็นส่วนหน้าคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการสมัครเข้าสู่ระบบง่ายๆเพียงแค่เข้าสู่ระบบด้วย Facebook นะครับ เข้าแบบนี้เลยนะทุกคนก็สามารถเข้ากันเลย แล้วก็การเติมเงินนะครับ ก็จะมี True Money Wallet นะครับ แล้วก็เอ่อพร้อมเพย์อะไรต่างๆ ผมจะเลือกเป็น True Money Wallet นะครับ ก็เบอร์ตามนี้นะครับ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ หก เก้า สอง สอง นะครับ ก็ชื่อดูเป๊ะๆแล้วก็เลขอ้างอิงดูตรงนี้นะครับ เป็น ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็เอามากรอกนะครับ โอเคนะ เอามากรอกเสร็จปุ๊บก็กดยืนยันนะครับ ก็เอ่อเครดิตก็จะเข้าเลย แล้วก็วันนี้ผมจะมาสุ่มนะครับ เป็นสุ่มเพชร Free Fire Lucky Spin นะครับ ก็กรอก ยู ดี ผู้เล่นไปเลยนะครับ กรอกเสร็จก็จะมีเพชรนะครับ แล้วของรางวัลอีกมากมายกดไปเลย ปึ้ง ตายไม่ได้นะครับ ก็เป็นความเสี่ยงนะครับ ก็เออแล้วแต่ดวงนะครับ โอเค กดต่อแล้วไม่รอแล้วนะ ผมว่าเว็บนี้น่าจะบั๊กนะครับ ผมเห็นเขาเล่นกันนะครับ เฮ้ย หนึ่งพันห้าสิบสอง เพชรเวอร์ได้จริงนะครับ โอเค แล้วก็ถัดไปเป็นวิธีการเติมเงินมือถือนะครับ วิธีการเติมเงินมือถือก็จะเลือกช่องทางเป็นประมาณนี้เลยทุกคนก็กรอกตามเขานะครับ ก็จะบอกหมายเลข แล้วก็เอออย่างที่สำคัญอย่าลืมติ๊กนะครับ ทุกคนมันเป็นสำคัญมากนะครับ ตรวจโปรแกรมบอทนะครับ แล้วกดเออเติมเงินเลยครับ ก็จะเข้าภายในแป๊บเดียวแน่นอนนะครับ